สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มานำเสนอเซียนยอดบุรีรัมย์นะครับผม ท่านก็ส่งแนวทางมาให้แล้วนะครับผม งวดก่อนหลุดนะครับเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งสองให้ล่างเข้าบนนะครับผม ก็ดูวันที่หนึ่ง กา ที่หนึ่งนะครับผมเดือนเจ็ด วิ่งบนมีหนึ่ง จับคู่ให้ สามหกหนึ่ง เจ็ด หกศูนย์ เจ็ด สามห้านะครับผม ยอดบุรีรัมย์ วันที่หนึ่ง วิ่งล่างมีสี่ บนล่าง จับคู่ให้สองตัวมี หกหนึ่งหกศูนย์ สาม ห้าสามหก พิเศษล่างมีเจ็ดสี่ แปดห้านะครับผม ใครอยากสงสัยอะไรก็โทรไปถามท่านได้นะครับผม เซียนยอดอารมณ์ดีของ อะไรนะ ประโคนชัยนะครับผม แกอยู่ประโคนชัย ศูนย์ หกสาม เก้าสองสามเจ็ดหกห้าหนึ่งนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะโทรไปถามเซียนยอด วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับเซียนสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่ครับผม
ครับ
ว่ายังไงเนาะสบายดีไหม
ครับตอนนี้สบายดีแต่ไม่สบายไม่สบายแต่เงินไม่สบายเลยตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> รู้สึกว่าพลาดงวดนี้เลยไม่ไม่สบายเงินเลยไม่มีเงินใช้แล้วตอนนี้
อืม
ไม่นับพลาดได้แล้วเนาะมัน
ธรรมดาธรรมดาสู้ต่อไปสู้ต่อไป
ครับยังไงก็ยังมีลมหายใจอยู่ก็ยังดิ้นสู้ต่อไปตลอดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สู้เพื่อวันทางหน้าต้องเป็นวันของเราสักวันหนึ่ง
งวดนี้มั่นใจไหมเนี่ยสัมภาษณ์แล้วเด้เนี่ยงวดนี้
ครับครับเตรียมพร้อมหรือยังครับ
อ้าวเตรียมพร้อมแล้ว
ครับ ครับก็มั่นใจอยู่ครับ อ้าวอย่างนั้นก็ ให้วิ่งบนไปเลยนะวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวครับ
วิ่งบนเม็ดหนึ่งหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
ครับอ่าทีนี้จับคู่บนสามตัว ครับสามหกหนึ่ง
สามหก
กลมไปเลยเอาตัวเอาเลยเลย
สามหกหนึ่งบ่ ครับ
ครับวงกลมไปเลยตัวเน้นสามหกหนึ่ง
อันนี้ตัวเน้นเนาะอืม
ครับทีนี้ มันพ้นริมด้วยนี่แต่ได้ยินชัดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เจ็ดหกศูนย์ ครับเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์เป็นตัวกันครับ
ครับผมเจ็ดหกศูนย์เนาะ
ครับเจ็ดสามห้าตัวกันครับ
เจ็ดสามห้าตัวกันเนาะ
ครับทีนี้วิ่งวิ่งล่างสี่เม็ดเดียวครับ
วิ่งล่างสี่เม็ดเดียว
ครับแล้วก็ จับคู่สองตัวบนล่างครับ
ครับผม
ครับหกหนึ่งวงกลมไปเลยตัวเด่น
ตัวเด่นเนาะหกหนึ่งเนาะอืม
ครับหกศูนย์สามห้าตัวกันครับ
กับหกศูนย์กับสามห้าตัวกัน แล้วสามหกอ่ะ
สามหกตัวเด่นครับ ครับสามหกนี่ สามหกตัวเด่นวงกลมไปเลยครับ
อ๋อตัวเด่นมันการสามหกนี่เด่นเด่นบนหรือเด่นล่าง
บนล่างหมดเลย
อืมบนล่างเนาะ
ครับเดี๋ยวจะมีล่างพิเศษให้หกศูนย์กับสามห้าเนี่ยตัวกันเอาทีนี้ล่างพิเศษเม็ดเดียว
ครับผม
เจ็ดสี่ครับ ครับ
ล่างวิเศษเม็ดเดียว เจ็ดสี่เนาะ
ครับแปดห้าตัวกันครับ
แปดห้าตัวกันเนาะ
ครับมีแค่นี้แหละครับ
อืม
ไปยังไงเดี๋ยวใกล้จะ วันโค้งสุดท้ายแล้วจะ มีเสริมให้อีกสักตัวหนึ่งก็คอยดูก่อนไปยังไง
ถ้าฟันดีก็โทรมาบอกด้วยเด้อ
ครับ
อืม
ผมก็อยากจะให้ เอฟ ซี อยากจะให้ทางช่องถูกรวยรวยหมด ยกช่องอะไรแต่มันไม่รู้งวดที่แล้วให้สามศูนย์ผิดแต้มเดียวโอ้ยสองศูนย์ลืมไปว่าสามศูนย์ <laughs> พูดผิด
งวดที่แล้วเข้าแตะเลขวิ่ง
ผมมั่นใจว่ายังไงต้องมาสองศูนย์
ให้วิ่งให้วิ่งบน ให้วิ่งล่างไปขึ้นบนเด้อสอง
ครับนั่นแหละโอ้ยผมก็นึกอยู่ว่ามันจะมาอีกไหมเนาะว่าธรรมะธรรมะเบิ้ลนะเนาะผมให้แปดสองสองดันมาแปดเจ็ดสอง
เออ เลขมาแต่ตุก
พูดไม่ออกเลย
เลขมาแต่ตุกเก่าอย่างนี้ก็
อ๋ออาจารย์ทุกสำนักก็หนาวเหมือนกันหมดเลยลมเป็นแถวเลย
<laughs> อาจารย์อาจารย์ก็ตีลังกาหมดนะเนาะ
ครับตีลังกาหงายท้องกันหมดเลยไงไงเงงหมดเลยแหละ
<laughs>
มาอยู่นานๆเขาจะย่อง ทำบาปเราอย่างนี้จะเต็มเลยเลยไม่เหลือ
อืม
แต่งวดหน้านี่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ผมว่ายังไงก็ต้องเข้าแน่นอนเลย
กรกฎานี่นะเนาะ
ครับยังไงก็ต้องมีเฮบ้างเลย
<laughs> ไม่ได้เฮกี่งวดแล้วเนี่ยไม่ได้เฮกี่งวดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เฮงวดที่แล้วนั่นแหละไอ้ตอนงวดก่อนก็ได้เฮแหละเจ็ดสองตรงๆอ่ะ
เนี่ย อืม
แล้วไอ้งวดก่อนก็เก้าเก้าไอ้สาม ตาไอ้ศูนย์สามอะไรก็เข้าเลยงวดก่อนเจ็ดสองอ่ะ
เออ อืม
ครับ มาพลาดไอ้งวดที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยแต่ก็ดูวันที่หนึ่งอ่ะผมมั่นใจว่า ยังไงก็อาจจะมีเฮบ้างเลย
ครับผม
ครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้เลยก็ขอให้ทางช่อง รวยๆวันรวยคืนนะครับ
ครับ
ให้เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ครับเสียนยอดเช่นกันเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เซียนยอดท่านก็การันตีให้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม เลขสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็มีใครอาจรู้ได้นะว่าเลขจะออกตัวไหน ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองเด้อสุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้ นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผมสวัสดีครับ